สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูนะคะ ในวันนี้นะคะ เป็นสื่อการเรียนการสอนในวิชาภาษาไทยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ ในสัปดาห์นี้เราจะเรียนกันในเรื่องของอักษรควบนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเราจะต้องไปดูก่อนว่าอักษรควบคืออะไรนะ แล้วก็มีกี่ประเภทนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อักษรควบก็คือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกันนะคะ พยัญชนะตัวหลังจะเป็นรอเรือ ลอลิงนะคะ หรือวอแหวนนะคะ จะประสมด้วยสระเดียวกันนะคะ อักษรควบจะแบ่งเป็นสองประเภทนะคะ นั่นก็คืออักษรควบแท้และอักษรควบไม่แท้นั่นเองค่ะ อักษรควบแท้นะคะ ก็คือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกันนะคะ โดยพยัญชนะตัวหลังจะเป็นรอเรือ ลอลิง แล้วก็วอแหวนนะคะ ประสมด้วยสระเสียงเดียวกัน เวลาอ่านออกเสียงก็จะอ่านออกเสียงพยัญชนะต้นสองตัวพร้อมกันนะคะ เช่นคำว่ากราบนะคะ ก็อ่านว่ากรออาบกราบ เพราะฉะนั้นพยัญชนะต้นก็คือกอไก่กับรอเรือนะคะ อ่านควบกันพร้อมกันเลยนะคะ คำที่สองคำว่าเคว้งคว้าง จะเป็นควบคอวอคือคอควายกับวอแหวนนะคะ ก็อ่านว่าเคว้งคว้างนะคะ คุณครูก็มีตัวอย่างนะคะ คำอักษรควบแท้ เช่นกรอ คือกอไก่กับรอเรือนะคะ เช่นคำว่ากริ้วนะคะ กลอลิง คำว่ากลมเกลียว กอไก่ควบกับวอแหวน คำว่าแกว่งไกว ขอไข่กับรอเรือ คำว่าขรุขระ ขอไข่กับลอลิง คำว่าคลุกคลิกขอไข่กับวอแหวน คำว่า
ขวนขวาย
คอควายกับรอเรือ คำว่าครอบครัว คอควายกับลอลิง คำว่าคลี่คลาย คอควายกับวอแหวน คำว่าเคว้งคว้างนะคะ ปอปาควบกับรอเรือ เช่นคำว่าปรับปรุงนะคะ ปอปาควบกับลอลิง เช่นคำว่าเปลี่ยนพอพานกับรอเรือ เช่นคำว่าพร้อมนะคะ พอพาน ลอลิง เช่นคำว่าโผล่เพล ตอเต่ากับรอเรือ เช่นคำว่าตรากตรำนะคะ จากที่นักเรียนเห็นนะคะ เป็นตัวอย่างของอักษรควบทั้งสิ้นเลย ก็คือมีพยัญชนะต้นนะคะ สองตัวเวลาอ่านออกเสียงอ่านควบกันทั้งสองตัวเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูอักษรควบไม่แท้กันบ้างนะคะ อักษรควบไม่แท้ก็คือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวนะคะ เรียงกันพยัญชนะตัวหลังเนี่ยจะเป็นรอเรือนะคะ ประสมด้วยสระเดียวกัน แต่เวลาอ่านออกเสียงให้อ่านออกเสียงพยัญชนะตัวหน้าเพียงตัวเดียว หรือเปลี่ยนเสียงพยัญชนะเป็นเสียงอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจากอ่านออกเสียงพยัญชนะตัวหน้าเพียงตัวเดียวนะคะ คุณครูมีตัวอย่างให้ เช่นคำว่าจริงนะคะ อ่านว่าจออีกงอจริง ก็คือจอ จานนะคะควบกับรอเรือนะคะแต่จะไม่อ่านออกเสียงรอเรือนั่นเองนะคะสีอ่านว่าสออีสีสร้อยอ่านว่าสร้อยไซอ่านว่าไซถ้านักเรียนสังเกตเห็นก็คือตัวสีแดงที่เป็นคำอ่านก็คือจะไม่อ่านออกเสียงรอเรือนั่นเองค่ะ ต่อไปอ่านออกเสียงพยัญชนะตัวอื่นก็คืออ่ามีพยัญชนะนะคะทอรอก็คือทอทหารกับรอเรือแต่อ่านออกเสียงเป็นซอโซ่เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะคะเช่นคำว่าทราย ทอรออายอแต่เราไม่อ่านว่าทรายนะคะเราอ่านว่าทรายเพราะว่าคำควบไม่แท้เนี่ยทอรอจะออกเสียงเป็นซอโซ่นะคะคำต่อไปเช่นคำว่าซับ อ่านว่าซับซอโซ่นะคะแม่นอากาศบอใบไม้คำต่อไปทราบก็อ่านว่าทราบนะคะจากที่นักเรียนเห็นก็คือทอรอออกเสียงเป็นซอโซ่นั่นเองค่ะ ตัวทอทหารนะคะที่ควบกับรอเรือแล้วเป็นเสียงซอโซ่นะคะก็จะมีเป็นกรให้นักเรียนท่องฝึกจำไปนะคะ
สวดทรง ซาบซามทราย ทรุดโทรมหมาย นกอินทรี มัทรี อินทรีมี เทริดนนทรี พุทราเพลา ทรวงไทร ซับแทรกวัด โสมนัส ฉะเชิงเทรา ตัวทอรอเหล่านี้เรา ออกสำเนียงเป็นเสียงซอ
ที่นักเรียนเห็นก็คือตัวที่เป็นอักษรนะคะสีน้ำเงินนะคะอันนั้นก็คือคำควบกล้ำไม่แท้ที่เป็นทอรอนะคะออกเสียงเป็นซอโซ่นั่นเองค่ะ สรุปเลยนะคะ สรุปก็คือนะคะอักษรควบจะแบ่งเป็นสองประเภทนะคะนั่นก็คืออักษรควบแท้กับอักษรควบไม่แท้นะคะอักษรควบแท้ก็คือคำที่มีพยัญชนะต้นนะคะ ควบกับรอเรือลอลิงวอแหวนนะคะโดยที่เป็นเสียงสระเดียวกันนะคะเวลาอ่านออกเสียงพยัญชนะต้นทั้งสองตัวจะอ่านออกเสียงพร้อมกันนั่นเองนะคะส่วนอักษรควบไม่แท้ก็คือพยัญชนะนะคะบวกรอเรือแล้วก็สระเดียวกันนะคะเวลาอ่านออกเสียงพยัญชนะ นะคะจะออกเสียงตัวหน้าเพียงตัวเดียวเช่นคำว่าจริงนะคะเป็นต้นก็จะออกเสียงตอจานไม่ได้ออกเสียงรอเรือนะคะแล้วก็ทอรอนะคะที่ออกเสียงเป็นเสียงซอโซ่นะคะเหล่านี้ก็คือลักษณะเหล่านี้คือเป็นอักษรควบไม่แท้นั่นเองนะคะ ค่ะทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดนะคะเดี๋ยวเรามาช่วยกันทำแบบฝึกหัดนะคะหลังจากที่เราเรียนแล้วนะคะคุณครูให้นักเรียนจำแนกชนิดของคำที่กำหนดให้ลงในตารางให้ถูกต้องนะคะก็คือให้แยกอักษรควบแท้กับควบไม่แท้นั่นเองนะคะคุณครูยกตัวอย่างมาให้สิบคำนะคะมีคำว่าพรุโพร ทรัพย์สิน เกลือกกลิ้ง เศรษฐี ปราบปราม ตระเตรียม สวดทรง นกอินทรีเสริมสร้าง แล้วก็พลับพลึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำที่หนึ่งนะคะ คำที่หนึ่งคำว่าพลุบโพลนะคะ ผอรอนะคะ ควบกัน เวลาอ่านออกเสียง อ่านออกเสียงพร้อมกันทีเดียวเลย เพราะฉะนั้นคำว่าพลุบโพลนะคะ ก็เป็นอักษรควบแท้นั่นเองนะคะ ต่อไปคำที่สองคำว่าทรัพย์สินนะคะ คำว่าทรัพย์ทอรอออกเสียงเป็นซอโซ่นะคะ ฉะนั้นคำนี้เป็นอักษรควบไม่แท้นั่นเองนะคะ คำต่อไปนะคะคำว่าเกลือกกลิ้งนะคะ เกลือกกลิ้งกอไก่ควบกับรอเรือนะคะ ออกเสียงพร้อมกันทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่าเกลือกกลิ้งเป็นอักษรควบแท้นั่นเองนะคะคำต่อไปคำว่าเศรษฐีเวลาอ่านนะคะ มีสอสราควบกับรอเรือ แต่เวลาอ่านจะไม่อ่านออกเสียงพยัญชนะตัวหลังก็คือออกเสียงพยัญชนะตัวแรกตัวเดียวนะคะ คือไม่ออกเสียงรอเรือนั่นเองนะคะ เพราะเวลาเราเขียนเป็นคำอ่านสอเอดอเศษถออีถีนะคะ เพราะฉะนั้นคำนี้คำว่าเศรษฐีก็เป็นควบกล้ำไม่แท้นั่นเองนะคะ ต่อไปคำว่าปราบปรามนะคะ ปอปาควบกับรอเรืออ่านออกเสียงควบกันพร้อมกันทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นคำนี้เป็นอักษรควบแท้นั่นเองนะคะ ต่อไปคำว่าตระเตรียมนะคะ ต่อเต่าควบกับรอเรือนะคะ อ่านเหมือนกันพร้อมกันนะคะ เพราะฉะนั้นคำนี้เป็นอักษรควบแท้นั่นเองนะคะ ต่อไป คำว่าสวดทรงทอรออัวดอสวดทอรอออกเสียงเป็นซอโซ่นะคะ เราไม่ได้อ่านว่าทอรออัวดอทรวดทอรอโองอทรงนะคะ เราอ่านว่าสวดทรงนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่าสวดทรงก็คือเป็นอักษรควบไม่แท้นั่นเองนะคะ ต่อไปคำว่านกอินทรีอินทรีทอรอออกเสียงเป็นซอโซ่นะคะ เพราะฉะนั้นคำนี้เป็นอักษรควบไม่แท้นั่นเองนะคะ ต่อไปคำว่าเสริมสร้าง สอควบรอเรือใช่ไหมคะสอเสือรอเรือ แต่เวลาอ่านออกเสียงเราไม่อ่านออกเสียงรอเรือนะคะ เพราะฉะนั้นคำนี้นะคะเป็นอักษรควบไม่แท้นั่นเองนะคะ และคำสุดท้ายคำว่าพลับพรึงนะคะคำนี้เป็นอักษรควบแท้นั่นเองนะคะ สำหรับในใบงานของนักเรียนป .สาม นะคะ ตอนที่หนึ่งครูให้นักเรียนระบายสีคำควบกล้ำแท้นะคะ ก็คือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวนะคะ พยัญชนะตัวหลังจะเป็นรอเรือ ลอลิง แล้วก็วอแหวนนะคะ ให้นักเรียนระบายสีนะคะคำที่เป็นคำควบกล้ำแท้นะคะ กับตอนที่สองก็คือให้นักเรียนเติมอักษรควบแท้ลงไปในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ เช่นข้อที่หนึ่งคำว่ากราบเท้า เพราะฉะนั้นเราจะต้องเติม รอเรือนั่นเองนะคะ คุณครูหวังว่าหน้านี้นักเรียนจะสามารถทำได้นะคะ ต่อไปนะคะในใบงานที่สองของนักเรียนนะคะ คุณครูก็ยกตัวอย่างแบบฝึกหัดมาให้นะคะ ให้นักเรียนเขียนคำอ่านของอักษรควบไม่แท้ต่อไปนี้ให้ถูกต้องก็คือในแปดข้อนี้เป็นอักษรควบไม่แท้ทั้งสิ้นเลยนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเขียนคำอ่านนะคะ ข้อที่หนึ่งคำว่าเสริมสร้างนะคะ สอเออมอเสริม สออางอสามไม่โทสร้างนะคะ เขียนแบบนี้เลย คำที่สองคำว่าสุดโทรมนะคะ เขียนได้แบบนี้เลยนะคะ คำที่สามคำว่าทรงทราบนะคะ เขียนได้แบบนี้เลยนะคะ คำที่สี่เขียนว่าจริง จออีงอจริงนะคะ เราจะไม่อ่านออกเสียงรอเรือนะคะ คำที่ห้าคำว่าอินซีก็ออีนออินนะคะ ซออีซี คำที่หกคำว่าเศร้านะคะ ซอเอาเสาไม่โทเศร้านั่นเองนะคะ ไม่ออกเสียงรอเรือนะคะ คำที่เจ็ดคำว่าซับนะคะ ก็คือทอรอออกเสียงเป็นซอโซ่นะคะ และคำที่แปดคำสุดท้ายคำว่าเสร็จนั่นเองนะคะ ก็เขียนได้ตามนี้เลยนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนพอจะเข้าใจอักษรควบมากขึ้นไหมคะนะคะ คุณครูก็หวังว่านักเรียนจะเข้าใจมากขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถทำใบงานนะคะที่คุณครูให้ไปได้นะคะ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ